กระตุกหนวดแมว กระตุกหนวดแมว <laughs> อี กว่าจะลงมาหาอีแม่ได้ เอ๊ะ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 นี่แน่กว่าจะลงมาหาอีแม่ได้นี่มันนานนักหนา เตรียมตัวจะนอนแล้วใช่ไหม เตรียมตัวจะนอนแล้วใช่ไหมครับผม หืม อาเฮงเฮงเตรียมตัวจะนอนแล้วครับ เตรียมตัวจะนอนแล้วครับเฮงเฮงง่วงนอนแล้วครับเหรอลูก เฮงเฮงง่วงนอนแล้วเหรอครับ เฮงเฮงง่วงนอนแล้วครับ อย่าสวบแม่นะ อย่าสวบนะครับ เล่นหยอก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 เล่น ไอ้หยอกเล่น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  เออเล่นด้วยเฉยหรอกแหม เกี่ยวกราดไปได้เกี่ยวกราดไปได้ อืม อืม